สวัสดีครับทุกคน นี่ทอมเอง OPPO Watch สำหรับใครก็ตามที่กำลังอยากได้ Smart Watch wear os ที่ทำงานเข้ากับมือถือ Android ได้ดีที่สุด มีหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เพิ่งออกมาไม่นาน อันนี้คือไม่ต้องพูดเลยเนาะ มันไม่มีตัวเลือกอื่นละสำหรับทอม ตอนที่ได้ OPPO Watch ตัวนี้มาลองตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกตรงว่าทอมไม่ได้คิดว่าทอมจะชอบมันเลย แต่หลังจากที่ใช้มาได้ประมาณเกือบๆสามอาทิตย์ ทอมชอบมันมากกว่าที่คิดแล้ว ทอมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้งานมันนิดนึง เริ่มจากเรื่องการใส่เลย ตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้ว พอใช้งานไปสักพักมันก็จะชิน ซึ่งเป็นเรื่องจริง มันชิน แต่ช่วงที่ทอมใช้ OPPO Watch วันแรกๆเนี่ย ทอมคิดว่าการออกแบบสายของมันทำให้มันใส่ยากมากๆ คือมันไม่มีที่เกี่ยวแล้วเราก็ต้องเอานิ้วดันไว้ แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่พอเราใส่เข้าไปแล้วมันติดข้อมือแน่น ทอมใส่ทุกวันมา สาม อาทิตย์ แล้วก็ใช้ทำนู่นนั่นนี่ปกติในชีวิตประจำวันมันไม่เคยหลุดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือตัววัสดุของสายที่ Oppo เรียกว่า Fluorubber ทอมว่ามันใส่สบาย ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่อยู่ในห้องแอร์หรือเวลาที่เดินข้างนอกหรือออกกำลังกายเยอะแล้วมีเหงื่อก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเหนอะหนะ ตัวสายเองสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ดึงออกมาได้ง่ายๆ แค่กดปุ่มตรงจุดที่มันเชื่อมกับตัว body แต่ทอมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีสายให้เปลี่ยนได้เยอะขนาดไหน เพราะมันไม่ได้ใช้สายนาฬิกาแบบธรรมดา ตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าทาง Oppo เขาจะมีสายออกมาให้เราเปลี่ยนได้กี่แบบ การออกแบบโดยรวม ตรงนี้เราคงต้องชม Oppo นิดนึงว่าเขาเก่งมากในการทำ smartwatch ตัวแรกของแบรนด์ออกมาได้ในแบบที่เราคุ้นเคยอย่างนี้ OPPO Watch เป็น smartwatch wear os ตัวแรกอย่างน้อยก็ที่ทอมเคยเห็นและเคยใช้ที่มีหน้าปัดเป็นสี่เหลี่ยม รุ่นที่ทอมรีวิวตัวนี้เป็นรุ่น สี่สิบหก มิลที่การออกแบบจะมีความพรีเมียมกว่ารุ่น สี่สิบเอ็ด มิลขึ้นมาพอสมควร ตัวหน้าจอจะใช้เป็นกระจกแบบโค้งด้านข้างจาก Schott Glass ส่วนตัวเรือนด้านล่างตรงกรอบจะเป็นโพลีคาร์บอเนตแต่ส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์ตรงกลางจะใช้วัสดุเป็นเซรามิก OPPO Watch มีปุ่มควบคุมอยู่ สอง ปุ่ม ทั้ง สอง ปุ่มอยู่ทางฝั่งขวามือของตัวเรือน ปุ่มบนเป็นปุ่มที่ใช้กดเพื่อเข้าเมนูหลัก ส่วนปุ่มล่างเป็นปุ่มลัดที่ตามค่าโรงงานจะตั้งมาให้เข้าไปที่เมนูเลือกการออกกำลังกาย แต่อันเนี้ยเราเข้าไปเปลี่ยนให้เป็นการเข้าแอปอะไรก็ได้จากใน Settings ตอนแรกทอมคิดนะว่าการมีปุ่มแค่ สอง ปุ่มเนี่ยมันจะทำให้เราต้องไปแตะหน้าจอมากเกินไป ซึ่งโอเค เราก็ต้องแตะจริงๆนั่นแหละ แต่ทอมอยากจะบอกว่าตัวหน้าจอเนี่ยน่าจะเคลือบกันรอยนิ้วมือมาได้ดีพอสมควร ตั้งแต่ทอมใช้มายังไม่ต้องเช็ดหน้าจอเลยจนตอนที่จะถ่ายรีวิวนั่นแหละ สเปคของ OPPO Watch คือถ้าจะพูดกันจริงๆก็คงต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษ เอส โอ ซี Qualcomm Snapdragon สามพันหนึ่งร้อย ที่ใช้ก็ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ แต่เรื่องนี้ถ้าเราจะโทษ Oppo ก็คงไม่ได้มันเป็นเพราะตลาด Smartwatch wear os ที่มันเหมือนจะไม่มีอะไรอัปเดตสักเท่าไหร่มากกว่า ซึ่งสาเหตุมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า เอส โอ ซี ตัวเนี้ยมันใช้กับ Smartwatch ได้ดีมากอยู่แล้ว โดยเฉพาะเมื่อบวกกับ RAM ที่มีมาให้หนึ่งกิก เท่าที่ใช้งานมาทอมไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันจะมีอาการช้าอะไร การควบคุมต่างๆทำได้ลื่นไหลมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการดู notification ต่างๆ หรือจะเป็นการเข้าไปเลือกแล้วก็ใช้งานตัวแอป แต่ตรงนี้แหละ มันก็นำมาถึงการที่เราจะต้องเรียนรู้กับการใช้งาน OPPO Watch ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่ง คนที่จะเลือกซื้อ Smart Watch หรือ Smart Band มาใส่เนี่ย เราน่าจะแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆเนอะ กลุ่มแรกคนที่ต้องการใช้ฟังก์ชัน Smart เต็มรูปแบบโดยที่เรื่องแบตมีความสำคัญน้อยลงมา กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบชาร์จอะไรบ่อยๆ แบตทนสำคัญที่สุดขอให้มีฟีเจอร์ tracking อะไรนิดหน่อยก็พอละ ซึ่งจริงๆแล้วทอมเป็นคนกลุ่มหลังนี้นะ แล้วทอมว่ามันก็ดีมากๆที่ Oppo เลือกที่จะใส่ เอส โอ ซี กินพลังงานต่ำอีกตัวอย่าง Ambiq Micro Apollo สาม มาให้ด้วย ทำให้เราสามารถใช้งานในโหมด Battery Saving ได้นานเป็นสัปดาห์สัปดาห์ ถึงอาจจะไม่ได้นานเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด วันตามที่ Oppo เคลมไว้ก็เหอะ แต่เราก็ยังใช้มัน track จำนวนก้าว วัด heart rate รับ notification หรือแม้กระทั่งเปลี่ยน watch face ได้อยู่แล้ว ในเวลาที่ทอมจะใช้งาน OPPO Watch แบบปกติเนี่ย ทอมก็คงใช้งานมันในโหมดนี้เนี่ยแหละ แต่สำหรับการรีวิว ทอมต้องพยายาม test ฟีเจอร์ต่างๆของมันให้มากที่สุด เพราะฉะนั้น ทอมก็ต้องใช้งานมันในโหมดที่เป็น Smart Watch เต็มรูปแบบแล้วปัญหาอย่างหนึ่งของ Smart Watch wear os ทุกตัวที่ทอมเคยใช้ก็คือมันค่อนข้างจะกินแบต ซึ่ง OPPO Watch เองก็ไม่ต่างกัน โดยเฉพาะในช่วงวันแรกๆเนี่ยแบตหมดเร็วมาก แต่หลังจากที่ทอมใช้มาได้สักอาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มดีขึ้น คือสามารถที่จะใช้ได้หมดวันละ แต่แทนที่ทอมจะชาร์จแบตมันตอนกลางคืนเหมือนกับอุปกรณ์เครื่องอื่นด้วยความที่ทอมอยากที่จะใช้มัน track การนอนด้วยทอมจะชาร์จมันตอนเช้าในระหว่างที่เตรียมตัวไปทำงานแทน ซึ่งเท่าที่ใช้มาตัวแท่น VOOC Flash Charge มันก็ใช้ชาร์จ OPPO Watch ได้เต็มพอดีก่อนที่ทอมจะออกจากบ้าน ข้อดีของ wear os แน่นอนมันคือแอปต่างๆที่มีมาให้เลือกใช้งานได้เยอะมากใน Play Store ตรงนี้เราคงไม่ต้องพูดถึงมากเท่าไหร่แต่ Oppo เองก็มีทำแอปใส่เข้ามาใน OPPO Watch หลายตัวอยู่หลักๆเลยก็คือพวกแอปที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหลายที่เราสามารถเข้าไปดูสถิติเพิ่มเติมได้ด้วยการโหลดแอป HeyTap Health มาไว้ด้วยในโทรศัพท์มือถือ ตัวแอป track การออกกำลังกาย ตรงนี้ทอมว่า ห้า อย่างที่มีมาให้เนี่ยมันน้อยไปนิดนึงแล้วทอมคงไม่ต้องเน้นมากนะว่าฟังก์ชันการจับ heart rate ใน smartwatch เนี่ยเราต้องคิดว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์การแพทย์ที่จะเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ชอบการออกไปวิ่งหรือปั่นจักรยานนอกบ้านหรือจะว่ายน้ำก็คงใช้ได้อยู่เพราะมันจับสเต็ปได้ค่อนข้างดี มี จี พี เอส ในตัวแล้วตัว OPPO Watch ก็กันน้ำได้ที่ ห้า เอ ที เอ็ม ในรุ่น สี่สิบหก นิ้ว แล้วก็ สาม เอ ที เอ็ม ในรุ่น สี่สิบเอ็ด นิ้ว ตัวแอปที่ทอมเองชอบมากกว่าน่าจะเป็นตัว five minutes workout ที่มันมีให้เลือก ห้า แบบ แล้วก็มีรูปขึ้นมาให้ทำตามได้แบบง่ายๆ ตอนนี้ทอมก็แค่หวังว่าทอมจะตั้งใจลดน้ำหนักได้จริงๆสักที ต้องสุขภาพดีก่อนที่จะ สี่สิบ ในเวลาไม่ถึงปีกว่าๆให้ได้ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ทอมขอบ่น Google นิดนึง ทำไม wear os ไม่มีให้เราพิมพ์ภาษาไทยได้สักที คือรู้แหละว่ามันลงแอปให้เขียนได้แล้วก็พูดผ่าน Google Assistant ได้ แต่มันควรจะมีได้แล้วแหละ
ทอมเพิ่งนึกออกว่ามันมีอยู่ สอง เรื่องที่ทอมยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับ OPPO Watch ก็คือข้อแรกมันมีระบบ Always on Display ด้วยแต่ในการใช้งานเนี่ยทอมไม่ได้เปิดทิ้งเอาไว้เพราะกลัวว่ามันจะกินแบตมากเกินไป แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราใส่ OPPO Watch ออกไปออกกำลังกายข้างนอกเนี่ยในเวลาที่เราเปิดพวก จี พี เอส ไว้ track เส้นทางต่างๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้กินแบตมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับ
OPPO Watch ที่เข้ามาขายในไทยมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นคือรุ่น สี่สิบหก นิ้วที่ทอมเอามารีวิวตัวนี้ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนรุ่น สี่สิบเอ็ด นิ้วที่มีราคาขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีส่วนต่างกันที่หน้าจอจะเล็กกว่า เป็นแบบแบน ใช้กระจก Gorilla Glass ที่ทอมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร ตัวแผงเซ็นเซอร์ด้านหลังจะไม่ได้เป็นเซรามิก แบตความจุน้อยกว่า แล้วก็กันน้ำได้ตื้นกว่า แต่ด้วยความที่พวกฮาร์ดแวร์ภายในตัวอื่นที่มันใช้เหมือนกัน ถ้าไม่นับเรื่องแบตที่ทอมไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้เป็นยังไงบ้างเนี่ย ทอมว่าประสบการณ์มันไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่หรอก ยังไงถ้าใครสนใจเดี๋ยวทอมใส่ลิงก์สำหรับซื้อไว้ให้ในวิดีโอ description ละกัน ส่วนถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง มาคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย ตอนนี้ทอมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ